ครับสวัสดีครับสมชายคนร้อยเอ็ดเนาะครับนี่คือที่มองเห็นนี่ นะครับ เป็นรถจากรถเฉพาะกิจสภ.โพนทรายครับผมอ่าครับ เป็นการรถยก รถยกรถลากนะครับผม รถยกรถลากตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเนื่องจากว่านะครับ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่อุบัติเหตุนะครับผมครับ ไม่ใช่อุบัติเหตุนะครับแต่ว่าเป็นความต้องการความประสงค์ของพี่น้อง นะครับชาวบ้านโนนพยอมนะครับต้องการเอารถต้องการเอารถเก๋งนะครับรถเก๋งออกจากพื้นที่นะครับ เนื่องจากว่านะครับเนื่องจากว่าระดับน้ำนะครับผม ที่จะออกหมู่บ้านผมนะครับออกไปไม่ได้นะครับน้ำสูงครับรถเก๋งวิ่งไม่ได้เนาะเฉพาะรถ รถปิกอัพรถกระบะนะครับก็พอไปได้นะครับผมก็พอไปได้นะครับก็พอไปได้แต่ว่ารถ รถเก๋งไปไม่ได้เนาะ กับรถเฉพาะกิจนะครับสภ.โพนทรายนะครับผมนะครับ รถสนับสนุนนะครับเพชรผ่องใสนะครับผมนี่ก็เป็นรถ ลากเพื่อจะนะครับหาวิธีนะครับลากออกไปนะครับออกจากหมู่บ้านไปนะครับ รถที่ก็จอดไว้กับไม่ได้ใช้งานนะครับ ใช้งานไม่ได้นะครับผมใช้งานไม่ได้นะครับก็ต้องหารถหาวิธีมายกมาลากออกไปนะครับผม ลากออกไปนะครับ นะครับรถเป็นรถเก๋งเนาะครับเป็นรถเก๋งครับ เป็นรถเก๋งนะครับเป็นรถเก๋งลากออกไปนะครับก็มีค่าบริการเล็กน้อยนะครับผม มีค่าน้ำมันเพิ่มเล็กน้อยว่าหลายนะครับลากออกไป ครับลากออกไปนะครับอ่า ครับ อาสามูลนิธินะครับพุทธธรรมนะครับสามสิบเอ็ดพี่น้องครับเป็นโรงโรงพยาบาลโพนทรายนะครับ นะครับเป็นรถเก๋งนะครับ เพื่อจะยก จะลากออกไปให้พ้นระดับครับ น้ำ สูงนะครับผมอ่านะครับ หาวิธียกเป็นว่ารถ รถยกยกแล้วค่อยลากไปนะครับผม รถยกรถลากนะครับอ่า นี่ก็บริการพี่น้องประชาชนในเขต อำเภอโพนทรายและในเขตอื่นพี่น้องก็ ค่าใช้จ่ายก็มีค่าเหนื่อยค่าน้ำมันเล็กน้อยนะครับบ่แพงพี่น้องบ่แพง นะครับแต่เปรียบเทียบได้แล้วนะครับ เออบ่ต่อเข้าไปกินข้าวที่ร้านอาหารหม่องใดหม่องหนึ่งดอกนะครับผมก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ เพื่อนน้องให้ความดูแลพี่น้องในเขต อำเภอโพนทรายกันแล้วกันนะครับผมนะครับเจ้าหน้าที่เพื่อนนะครับมา ยกมาลากไปเพื่อจะเอารถไปใส่ใส่งานนะครับ ย้ำนะครับรถไม่พังครับรถบ่พังรถบ่ห้างรถดี
บอกว่าเด็กตกใจตกใจ
นะครับเออรถ
อย่าเห็นอยู่ในกล้องเอ้า
นี่นะครับอย่าลืมนะครับ
เอ้าแม่ม่านก็มา
อ่าพี่น้องที่ผ่านมันต้องมาย่อมนะครับมีกล่องทั้งหมดหาตัวพี่น้องผ่านไปผ่านมานะครับ
ไปเห็นแม่ม่าน
นะครับผ่านไปผ่านมานะครับมีกล่องนะครับมีกล้องทั้งหมดห้าตัวพี่น้องจะสัญจรผ่านมันกับน้องกระย่อมนะครับผมนะครับมีกล้องกล้องวงจรปิดทั้งหมดห้าตัวทุกจุดในหมู่บ้านนะครับผม อะไรคือฉีกระมวยเหรียญพันนี่นายยากด้วยครับผม แม่ม่านก็เห็นเนาะเพราะฉะนั้นผู้ที่ไปนักไปเบาขางกำแพงพี่น้องระวังให้ดีกันแล้วกันนะครับผมระวังให้ดี นะครับบางคนก็จะไปยืนเบาอยู่ข้างกำแพงในเพิ่นว่าไม่อันบ่มีคนเห็นเนาะครับแต่ว่ากล้องวงจรเห็นนะครับผม
พยาบาลเห็น
ครับผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ดูแลกล้องครับ
เห็นหอยจับผมไงวะ
อ่าผมเป็นผู้ไปตรวจสอบนะครับกล้องครับมีทั้งหมดนะครับกล้องมีทั้งหมดห้าตัวนะครับมีห้าตัวห้าตัวนะครับในบริเวณรอบๆหมู่บ้านพี่น้องที่ว่ามวยแลนผ่านเห็นเมิด <laughs> นะครับนี่ครับ อาสาบุญอะไรในพุทธธรรมพี่น้องนะครับผมเป็น โรงพยาบาลโพนทรายอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นหัวเป็นใหญ่พี่น้องครับมาดูแล นะครับมาเมืองนะครับมาเมืองนะครับผมดูแลมาเมืองนะครับ ท่านนายกนะครับนายกบัวทองที่ชมกับมาพี่น้องนี่นะครับมาให้กำลังใจมาดูแลลูกบ้านนะครับในฐานะเป็นผู้ปกครองท้องที่ท้องถิ่นนะครับในเขต นะครับสิบห้าหมู่บ้านนะครับที่สว่างโพนทรายร้อยเอ็ดเนาะกับกับขอบคุณทางด้านเจ้าหน้าที่เพิ่นนี่นะครับเพิ่นพยายามนะครับอ่านะครับ เพิ่นว่าเนาะครับ หน้านะครับหน้ามีความสูงประมาณนะครับประมาณหกสิบเซนติเมตร หกสิบเซนติเมตรที่อยู่ประมาณจัก ร้อยครับร้อยร้อยสามสิบเมตรนะครับ ความสูงของนะครับน้ำจากถนนนะครับประมาณนะครับหกสิบเซนติเมตรความยาวประมาณครับร้อยสามสิบเมตรนะครับที่ลึกนะครับที่ลึกนะครับจากนั้นกับพยายามไปได้ครับผม นี่นะครับรถเก๋งเนาะรถเก๋งพี่น้อง นะครับรถเก๋งคุณหมอเพิ่นนะครับคุณหมอรัตนานำสำโรงเพิ่นก็ขออนุญาตที่เอ่ยชื่อนะครับเพิ่น มาจอดไว้นะครับมือมานะพี่น้องมือมาจอดไว้ตื่นมารถออกบ่ได้ครับผมนี่นะครับผมรถออกบ่ได้เพิ่นก็พยายามที่จะนะครับหาหาวิธี <coughs> นะครับออกไปให้ได้ครับผมนะครับโรงพยาบาลโพนทรายเนาะครับผม อ่าครับติดคิวเจ้านะครับติดเจ้าน้อยนะครับ ครับ อาสามูลนิธิพุทธธรรมพี่น้องพุทธธรรมสามหนึ่งนะครับหรือว่าอำนวยกู้ภัยหกสุวรรณสามหนึ่งนะครับ ดูแลพี่น้องในเขตอำเภอโพนทรายในเขตสุวรรณภูมิครับพี่น้องอ๋อครับรถติดกันนะครับเออ แต่มีซ้ำนี่แหละครับรถเนาะครับเพราะว่ารถนั่นคือรถนายกนะครับรถนายกไปเกี่ยวหญ้านะพี่น้อง นี่นะครับ ย้ำนะครับไม่ใช่ครับไม่ใช่อุบัติเหตุครับไม่ไม่ใช่เหตุฉุกเฉินนะครับผมไม่ใช่เหตุฉุกเฉินนะครับ เป็นรถนะครับ รถยกรถลากมานำรถเก๋งที่ออกจากหมู่บ้านบ่ได้นะครับ อยู่ในบ้านนี่ก็มีรถเก๋งประมาณ นะครับสองสามสี่คันพี่น้องรถผมกับนักเก๋งหน่อยครับก็ออกบ่ได้นะครับผมอ่าผมจะถาม ค่าบริการเพิ่นนะครับค่าใส่จ่ายเพิ่นมาขอค่าน้ำมันนะครับขอค่าน้ำมันเล็กน้อยนะครับพี่น้องบ่แพงนะครับ ค่าน้ำมันเล็กน้อยนะครับผมอ่าบ่กี่บาทนะครับเออบ่กี่บาทนะครับเอาไปกินข้าวกินอาหารหลายคนนั่นนะครับผม นี่นะครับเป็นพยายามที่ยกศิลาออกไปนะครับใส่วิธีหาวิธีอยู่ อ่านะครับ ครับ นะครับ น้ำนี่ก็ประมาณนะครับ ประมาณนะครับ ประมาณหกสิบเซนติเมตรนะครับพี่น้องครับ พื้นน้ำสูงจากหลังถนนคอนกรีต ครับ ประมาณหกสิบเซนติเมตรนะครับ อ่า ถ้ายกก็พี่น้องเนาะถ้ายกกระจังหน้าขึ้นประมาณนะครับหกสิบเซนติเมตรนี่ครับ นี่ครับ อย่างอย่างนี้ครับ นะครับ อย่างนี้ครับ ไม่มีปัญหาครับผมไม่มีปัญหาเลยครับผมนี่นะครับ ไม่มีปัญหานะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ ยกขึ้นระดับนี้ครับ ไม่มีปัญหาก็ไปสบายครับไปสบายนะครับผมไปสบายนะครับผมอ่า นะครับไปสบายนะครับผม นะครับสบายนะครับครับ
จะยกขึ้นอีกอยู่
นี่ครับไปสบายครับสบายไม่มีปัญหาครับ น้ำสูงประมาณประมาณหกสิบเซนติเมตรนะครับผมไปได้ครับไปได้ครับ นะครับอ๋อครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณเฉพาะจิตสภ.โพนทรายเนาะครับ เพชรผ่องใสนะครับเพชรผ่องใสสนับสนุนพี่น้องครับรถยกรถยากนะครับนะครับผมนี่นะครับ ย้ำนะครับไม่ใช่อุบัติเหตุนะครับผม เป็นรถ นะมายกรถเก๋งออกจากพื้นที่นะครับผมอ่าน้ำท่วมไปไม่ได้ ถ้ารถ กระบะรถ ปิกอัพง่ายๆเนาะรถกระบะรถปิกอัพก็ก็ไปได้ครับผมครับ ครับ ยกออกไป <coughs> ครับ ค่าบริการนะครับ ไม่ใช่ค่าบริการครับผมเป็นค่าเหนื่อย เล็กน้อยครับเป็นค่าเหนื่อยค่าน้ำมันก็เป็นค่าน้ำมันมากกว่าเนาะครับไม่ใช่ค่าบริการนะครับ ไม่ใช่ค่าบริการนะครับเพราะว่า เป็นหน่วยที่ว่าช่วยเหลือประชาชนนะครับผม หน่วยช่วยเหลือประชาชนนะครับนะครับทุกสามสิบนครราชสีมานะครับผมนี่นะครับ ก็เป็นหน่วยช่วยเหลือประชาชนครับช่วยเหลือพี่น้องในเขตอำเภอโพนทรายในเขตสุวรรณภูมิครับผม นี่นะครับอ่า นี่นะครับผมอ่าไปก็ปลอดภัยปลอดภัยอ่า ปลอดภัยปลอดภัยนะครับผมนี่นะครับอ่าดูครับดูดูครับดูนี่ครับดูครับดูแล้วครับนี่นะครับเป็นรถรถยกรถลากนะครับนี่นะครับผมนี่นะครับ นะครับ ล้อหลังยังวิ่งปกตินะครับเพราะว่าเครื่องอยู่ด้านหน้านะครับผมเครื่องอยู่ด้านหน้านะผมอ่าปลอดภัยปลอดภัยนะครับผมเครื่องอยู่ด้านหน้านะครับโอ้ยเครื่องอยู่ด้านหน้านะครับข้างหลังนะครับนี่นะครับผม ดูครับดูนะครับนี่นะครับ ย้ำนะครับ อ่าครับผมอ่ะ นี่นะครับอ่าก็ขอบคุณหน่วยงานนะครับหน่วยงาน นะครับมูลนิธิพุทธธรรมนะครับอ่า นะครับอ่าโอเคครับขอบคุณครับนี่นะครับนี่นะครับ อาสามูลนิธิพุทธธรรมครับผมนี่นะครับ อ่า พี่น้องก็เนาะขอบคุณเจ้าหน้าที่จาก อำเภอโพนทรายเนาะครับอ่าอำเภอโพนทรายนะครับผมอ่ะ นี่ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณพี่น้องกูหมองกูบอลนะครับอ่าขอบคุณเจ้าหน้าที่เฉพาะจิตจาก อำเภอโพนทรายเนาะครับจากโรงพยาบาลโพนทรายเนาะก็ที่นำรถ มายกรถพี่น้องนะครับมีความจำเป็นครับรถคุณหมอนะครับคุณหมอรัตนานะครับรัตนานามสำโรงเนาะครับนามสกุลเก่าเนาะ ครับนามสกุลน้ำพอน้ำแม่ครับผม ครับยกรถเพื่อจะออกจากพื้นที่ก็ไปทำงานเนาะครับเนื่องจากว่าทำงานอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับบ้านอยู่นนพยอมโพนทรายครับน้ำท่วมบ้าน ว่าสามารถนะครับไปผลกับทำงานลำบากเนาะเพราะว่าไม่มีรถใช้นะครับผมอ่าไม่มีรถใช้ก็ทำงานลำบากครับผมอ่า นี่คือ อ่า ขอบคุณครับท่านนายกครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
เกินเกินบัดลมแจก
นะครับเป็นรถของท่านนายกบัวทองติดชมเนาะท่านนายกอบตศรีสว่างนะครับผมท่านได้มาดูแลความปลอดภัยของพี่น้องในเขตพื้นที่รับผิดชอบนะครับ มาแจ้งผมนะครับในฐานะผู้สื่อข่าวผู้ส่งข่าวประจำหมู่บ้านประจำท้องถิ่นเนาะกับว่ามืออื่นพรุ่งนี้นะครับ คลิปนี้บันทึกเมื่อสิบหก ตุลาสองห้าหกห้านะครับพรุ่งนี้วันที่สิบเจ็ดตุลาเนาะจะมี การเอานำสิ่งของไปแจก หลายๆจุดในเขตตำบลศรีสว่างนะครับท่านจึงได้ นะบอกผมประสานงานผมในฐานะผู้ส่งข่าวท้องถิ่นนะครับผมให้ไปทำข่าวพูดง่ายๆเนาะให้ไปทำข่าวให้ไปทำคลิปอะไรต่างๆนะครับเกี่ยวกับ การช่วยเหลือน้ำท่วมในเขต พื้นที่ตำบลศรีสว่างนะครับผมก็ขอบคุณท่านนายกนะที่ยัง มองเห็นความนะความสำคัญของผมนะครับอ่านี่ครับรถออกไปผมอ่านะครับ ขอบคุณทุก กำลังใจครับผมขอให้ทุกคนนะครับปลอดภัยจาก จากอันตราย ทุกอย่างนะครับแต่ว่าน้ำท่วมครับเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะอันตรายจากเจ็บไข้ในป่วยจากอุบัติเหตุต่างๆเนาะก็จาก ไป ทำมาหากินขับรถขับเรือขับลาไปก็แล้วแต่เนาะก็ไปทำงานก็ให้ปลอดภัยทุกที่ทุกถนนหนทางก็แล้วกันครับผม ถ้าคลิปผมดีมีประโยชน์ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับผม สวัสดีครับ